โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมคาฟีวิธีนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสิงหาคมสองห้าหกห้าผม <coughs> อืม อะไรนี่หน่อย อันนี้เป็นชุดพละโรงเรียนเพราะว่าวันนี้ผมจะไปเข้าค่ายวิทยาศาสตร์นะครับผมแต่ว่าอาจจะ คือจะมีทั้งหมดสองกิจกรรมคือผมขออนุญาตไม่ถ่ายนะครับเพราะว่า เป็นมันเป็น อ่า ทางเขาประกาศกฎระเบียบนะครับผม เดี๋ยวเจอกันที่โรงเรียนเลยครับเจอกันนะครับ
ไกลเกินกว่าที่จะพูดคำใดๆออกไป มันไกลเกินกว่าจะมองเห็นใคร เมื่อเราใกล้จนอยากจะหยุดหายใจ โอ้โอ้ มันใกล้จน
ได้เหมือนกันเลย อันต่อไปกูจะได้แมวหูฟ้าไปเนี่ย เฮ้ยแมวตกใจหมดเลย
อ้าว อ้าวอีกแล้วเหรอ มายังไม่กี่คนเลยเนี่ย
ไปลงดิไป
มายังไม่กี่คนเลยเนี่ย มานี่มาเจ็ดโมงครึ่งไปแวะกระดาษสักพัก
ใครมาบ้างอ่ะไอ้ไส้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
มี ฮะ
ไอ้ไส้บอกว่าถึงแล้ว
ใช่เหรอไม่เห็นแค่ไอ้ตูนไอ้ฟิวแล้วก็แค่เนี้ย
เออ นั่งที่โดมไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่เห็นนะ หรือว่ามันไม่ได้เช็คชื่อวะ กูก็ไม่ได้สังเกตอ่ะ อืมลองไประเบียนนู่นกัน อืม
ตอนนี้ถึงโรงเรียนแล้วนะครับผม
<laughs> ยิ่งเด่นเลยนะเชี่ย เด่นเลยนะชินอ่ะ พาราไม่ได้ซื้อไอชิน เชนไอพาราไม่ได้ซื้อเหรอพาราไม่ได้ซื้อเหรอ อ๋อ
รอบสุดท้าย
อ่า
รอบนี้รอบสุดท้ายแล้ว
อ่า
คนที่อยู่บนสุดเอาออกครับ
เอา
ล่างสุดออกครับ บนสุดออกครับ
เอ้ย
ล่างสุดออกครับ บนสุด วางไว้ก่อน
เย้
คนที่สองคนที่สองครับจากข้างล่างหนึ่งสอง เอาออกครับ
เล็บรู้สึกไงเล็บรู้สึกไง
คนที่สองครับ เอาออกครับ
เอาเลย
คนที่ ใครเหลือกี่คนบ้างเหลือกี่คนบ้าง
สองครับผม
เหลือใครเหลือคนเดียวก็ซวยไปเลย สี่ใช่ไหมเหลือสี่สามสี่ใช่ไหมคนที่อยู่ล่างสุดเอาออกครับ
อ่า เอาละ
บนสุดบนสุด วางไว้ก่อน
เหลือคนเดียวแล้วเพื่อน
ล่างสุดออกครับ คนที่เอามือออกทั้งหมดเมื่อกี้ลุกขึ้นยืนแทนครับ
ไอ้ เหี้ย
โอเค ทุกคนมีบทบาท
ไอ้เหี้ยอะไรเด็กครับ
คนที่รอดครับคนที่รอดต้องเป็นช่างภาพครับคนที่รอดเป็นช่างภาพเป็นคนถ่ายทำ คนที่เหลือเป็นไททานิกครับ ให้เวลาครับไททานิกใครจะเป็นอะไรทำไปเลยครับ สิบ
หัวเรือหัวเรือ
เก้า ไททานิกไททานิก ไป เจ็ด โอ้โห ชอบไม่ชอบรอดเป็นคนสั่งว่าต้องจัดตรงไหนตรงตรงไหน สี่
โอ้ยเด็กกินกูแดก ไอ้เหี้ย
พายุพายุซัดครับพายุซัดเรือ ขึ้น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 มาขึ้นมาขึ้นมา ชนภูเขาน้ำแข็งครับชนภูเขาน้ำแข็ง เรือล่มครับเรือล่มเรือค่อยๆล่ม แย่งแฟนเพื่อนมาบอกเพื่อนกัน ดังจังวะ
มึงอย่าพูด
ช่วยกูว่า
บอกมึงอย่าพูดกูพูดนะ
เร็ว
เดี๋ยวอันนี้
พี ซี พี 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 ที เค ไอ้มีบอย อย่างวะ แม่ด่าขึ้นอะไรนะ แม่ด่า ยืนแม่ด่าขึ้นเสียงหวานใจเถียงร้องไห้
เอ้
จำชื่อกลุ่มไว้จำชื่อกลุ่มไว้โอเค
ย
ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ยพี่นึกว่าหมดแล้ว
สี่สิบแปดของเอง เอาสิบแปดแข่งความเร็วดิ
สอง รอบนี้แข่งจริงแล้วนะรอบนี้แข่งจริงแล้วนะ ชนะคือชนะเลยแพ้คือแพ้เลยชนคือชนเลยนะครับปล่อยแล้วไม่ต้องเดินตามนะปล่อยแล้วไม่ต้องเดินตามปล่อยแล้วปล่อยเลยส สอง หนึ่ง ปล่อยแล้วปล่อยเลยครับไม่ต้องเดินตามปล่อยแล้วปล่อยเลย แอนต่อมา ต่อมา หนึ่งสองสาม
ตอนนี้ก็พักเที่ยงกันแล้วนะครับผมวันนี้ก็
ระหว่างเล่นบอลนะครับ เอาจริงจำได้ไหมจำได้เนาะ ไม่ทำนะครับทำมันอื่นครับน้องเคยเล่นนี่ไหมกรรไกรไข่ผ้าไหมไหม อ่าลองลองสองข้างนะสองข้าง ใครไม่เคยเล่นบ้างยกมือเดี๋ยวสอนก่อนโอเคถ้าไม่เคยเล่นเพลงมันร้องว่ากรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร อีกรอบนะครับอีกรอบนะครับอันนี้แบบเมื่อกี้เวอร์ชันช้าเนาะเอาเวอร์ชันปกตินะครับสามสองหนึ่งกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรยกขึ้นครับกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร ทำทำเองไม่ต้องมาดูพี่ไม่ต้องมาดูพี่ สามสี่กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรโอเคต่อมาแก้วกะลาขันโอ่งเคยเล่นปะ อ๋อไม่เคย อันแรกครับให้เราเป็นแก้วครับสองข้าง แก้ว กะลา กะลาคว่ำขันหงายโอ่ง เป่าลูกโป่ง โอ่ง ขัน กะลา แก้ว แค่นี้เลย ช้าๆนะแก้วกะลา ขันโอ่ง เป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่ง เป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว ได้ไหมได้นะ ได้นะ